ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคอหวยครับ หวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี งวดยี่สิบสอง มีนาหกห้านะครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้ก็จะทำเสร็จนะ เอานอยไหนก่อนครับนอย นอยพิเศษออกก่อน นอยพิเศษมีแค่ สองชุดครับ นอยพิเศษงวดยี่สิบสองมีนา เด่นห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งครับ ให้เฉพาะล่างครับ เออลืมเขียนไว้ว่า ล่างนะเออนี่นอยพิเศษล่าง ล่างนะครับห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่านอยพิเศษแล้วนอยไหนต่อ นอยพิเศษ แล้วก็นอยปกตินะ อ่านอยปกตินี่ นอยปกติล่างนะสองศูนย์ สองสี่สองห้า นะ นอยปกติล่าง มีแค่นี้ครับ สองศูนย์สองสี่สองห้า นอยปกติล่าง ต่อไปครับเป็นนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี เด่นหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เก้าสองนะ นอย วี ไอ พี หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าสอง งวดที่แล้วมันอาจารย์ให้ไปเก้าเจ็ดหกให้เก้าเจ็ดครับ แต่มันออกเลื่อนมาตัวหนึ่ง เป็นเก้าหก งวดนี้จะเด่นหกหนึ่งศูนย์ลองแปดเนี่ย เพราะฉะนั้นฟันหนึ่งกับศูนย์นะไอเล่น หกหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ นี่ เมื่อกี้เราทำแต้มออกมานะ แต้มหนึ่งห้าหกเพราะฉะนั้นหนึ่งศูนย์ กับหกศูนย์ใช้ได้ครับ นอย วี ไอ พี ล่างนะครับล่าง ล่างทั้งหมดกับวันนี้ไม่มีบนนะ มีแต่ล่างนะครับจำไว้ดีครับล่างนะ นอยทุกนอยนะครับดูไปแล้วนะครับโอเคครับโชคดีทุกคนครับ